ซุ่มโจมตี หน่อยแน่เลยดิเบอร์โอ้
พวกเรามาช่วยแล้วนะไอ้หนู
คุณคือ
เอามานี่
มากันเต็มเลย
ตอนนี้ทุกคนเรามาสู้กันแบบมีอารยะดีกว่านะ ขอเวลาสักครู่ อันนี้เสร็จละ
ไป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 
นี่ก็มีอารยานั่นเนี่ยนี่ไง การใช้บอกไงล่ะเพื่อนนี่
ฮ่าฮ่าฮ่าลูกคนที่ขอเล่นด้วยคนสิ
โอ้ยแต่ยังเขียดเออเออเออซะที่ไหนล่ะ โอ้ย จะมีสักครั้งไหมเนี่ยที่ฉันไม่เป็นรูเนี่ย เฮ้ยอาไปลุงแกเฮ้ยลุงแกสายตาไม่ค่อยดี แต่จริงๆลุงก็ช่วยเล่งให้มันดีหน่อยนะพวกผมเจ็บตัวตลอดเลยอะ
ฮ่าฮ่าฮ่าขอโทษนะเด็กๆอ๋อควันอะไรวะ
เย้พี่ออกมาได้แล้ว
หวัดดีฉันเพนซิลแวน
ส่วนฉันสปีกเกอร์แมน เอาละได้เวลาโชว์ผลงานแล้ว
เฮ้ย